สวัสดีค่ะพบกับนิดหน่อยพาชิวชิวชิวนะคะ วันนี้นะคะนิดหน่อยก็ให้พี่มนทำเขาเรียกอะไรนะคะ หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็นิดหน่อยซื้อส้มตำปูปลาร้าแล้วก็น้ำตกหมูมานะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียว หนึ่งห่อนะคะ ก็เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็น เกณฑ์คำพูดติดปากนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องคิดนะคะว่านิดหน่อยจะทานหมดจานพวกนี้นะคะนิดหน่อยมา แนะนำให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าวันนี้ เอ๊ะทานอะไรดีนะ เปิดมาเจอช่องนิดหน่อยนะคะ ลองดูนะคะ ลองซื้อทานดูนะ วันนี้ก็ส้มตำน้ำตก หมกหน่อไม้หมูสามชั้น นะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตกินมือเลยเนาะอยากอยากกินมือ หมก หมกหน่อไม้หมูสามชั้น อืม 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 หอม หอมเครื่องค่ะ พี่มนต์ทำอร่อยค่ะ อืม ปกติพี่มนต์ทำ ทำหมกใส่ปลาค่ะ แต่ว่านิดหน่อยบอกว่า ขอเป็นหมูสามชั้น พี่มนต์ก็ทำให้ หน่อไม้อ่อนค่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม ไปแล้ว ก็เป็นหมกหน่อไม้แล้วเราจะกินส้มตำได้ไหมเนี่ย อืม อร่อยอ่ะ หน่อไม้ อืมพี่มนต์เต็มหมูสามชั้นให้เยอะเลย นี่หน่อยเลือกหน่อไม้ก่อนนะ หน่อไม้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้ข้าวเหนียวห่อเดียว สิบบาทจะหมดไหม อืม อืม อร่อยค่ะ พี่มนต์ใส่เครื่องเยอะมากมาก หมกหน่อไม้ มันอร่อยอ่ะ มันอร่อยแบบ ต้องกินคำต่อคำ อืม ตายละ ส้มตำฉัน น้ำตกมันไม่กินหรอก กินอ่อมให้หมดเลยดีกว่า กินดอนหน่อไม้นะครับ หมูสามชั้นเอาไปก่อน อืม อืม พริกเป็นเม็ดอะ น่าจะแซ่บน่าดู <coughs> อ่าฮะ โอเค อันนี้เหลือต้มหมูสามชั้นนะ ซิมเบิ่ง ต้มตำซิ เป็นไงบ้าง อืม อร่อย ลืมอ่ะ ลืมเอา ช้อนมาซดน้ำ ลืมลืมลืม อ่า ซดน้ำต้มตำ หืม อืม จ้ะ เหมือนเดิมค่ะ จี๊ดจ๊าด ปูปลาร้า อื้อหือ มะเขือเทศ ปูจะเค็มอีกไหมเนี่ย อืม อืม น้องขอผ่านก่อนแล้วกัน ปู ปูเค็มมาก แต่ว่ามี มีบางเจ้านะคะก็ ใช้ปูจืดนะปูปูจืด เนื้อ เนื้อเนื้อข้างในขาวขาวอร่อย แต่อันนี้มันเค็มไป อืม อ้าว น้ำตกจะเป็นหมันไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็กลัวต้มตำ ลองชิมก่อน เอ้ยสีส้มตำอ่าสีน้ำตกดูสิ อืมพริก พริกลอยละล่อง อืมใบโหระพา อืม อืม อย่าดูนะคะ อย่าดูเพลินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดหน่อยด้วยนะ ดูเพลินนะจ๊ะ กดกันหรือยัง ฝากกดด้วยนะ ฝากเอ็นดูนิดหน่อยด้วยนะคะ นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อช่องจากนิดหน่อยพาชิวเป็นนิดหน่อยกินไม่หมด ไม่เคยหมดหรอกค่ะ มันกินได้น้อยน้อยนึง อ๋อแต่ว่าแล้วก็กรอบมาก ได้ยินเสียงปะ โอ้โห สุดๆ เผ็ดอ่ะ อืมวันนี้เรา เราสั่งไอ้นี่เผ็ดมาหมดเลยเนี่ย อืมใช่ อืม เอาแป๊บหนึ่งเอาของแก้มมาก่อนแก้มเผ็ด แก้มเผ็ด ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมาอีกแล้ว เรื่องของกินนี่หน่อยซื้อจริงๆเลย แต่ก็กินไม่เคยหมด หมูทอด หมูทอดอะไรนะ หมูทอดกระเทียม โอ้ยเวด้า โอ้ยน้ำตกสงสัยจะต้องขอบายแหละเผ็ดจี๋มาก อืม หมูเค็มหน่อย เห็นปะ หมูต้องแบบ หวานหวานหน่อยอืม กินกับข้าวเหนียวก่อน โอ้ยเผ็ดอ่ะ อือหือ อือหือ จี๊ดจ๊าด อือหือ มะเขือเทศ อือหือ เผ็ดจนแบบแสบร้อนทรวงอกเลย ลงไปข้างล่าง อื้อหือ พูดถึงนะ ของพวกนี้นะ ถ้าไม่เผ็ดจี๊ดจ๊าดก็ไม่อร่อยนะ แต่ว่า มันต้องมีเพื่อนกินด้วย มีเพื่อนกินเมาท์มอยกันไป อื้อหือ เผ็ดมาก
ข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
มาค่ะ อื้อหือ
อันนี้ยำมะหมกค่ะ
หนูเอามาแล้วค่ะพี่ อ่า ขอบคุณค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อน
ได้ค่ะ
อันนี้มีแกงนั่นมาแกงเหลืองเดี๋ยวพี่เอ๋ค่ะ
พี่มนต์ จ้ะ
แกงยอดมะพร้าวอ่อน
อืม พี่มนต์ นึ่งข้าวเหนียวมาให้อีกหนึ่งกระติบใหญ่ๆดูเดี๋ยว จะเห็นควันไหม ร้อนมาก พี่มนต์ก็ ว่านิดหน่อยกินแบบกินเก่งนะ พี่มนต์เอามาให้อีก แกน่ารัก พี่มนต์แกน่ารัก อยากกินอะไรบอกแก แกทำ ร้อน อืม อืม ข้าวเหนียวอย่างเงี้ย ดีค่ะ เขาเรียกกันนะ มันจับตัวเป็นก้อน มันไม่ไม่ติดมือ แต่ถ้าเราซื้อเขา มันติดมือ อยากกินใช่ไหมล่ะ อยากกินนะ ดูคลิปนี้เสร็จนะคะ ซื้อส้มตำหรือตำส้มตำกินเลยนะ อร่อยมาก อืม ร้อน ข้าวเหนียวร้อน อืม พี่มนต์แกน่ารัก แก อยากกินอาหารอีสานพี่มนต์แกทำให้ อาหารไทยแกก็ทำอร่อยนะ หืม ว้ายร้อนอ่ะ อืม อืม ข้าวเหนียวร้อนๆนะ กินแบบ ตอนใหม่ๆอร่อยนะ อันนี้ เราซื้อมามัน มัน มันเย็น อืม อืม อร่อยด้วย อืม กินอย่างเงี้ย กินแล้วร้อนนะ แล้วมันทำให้ เขาเรียกอะไร เจริญอาหารอะ อืม กินเยอะๆ อืม นี่ มันจะเท่านี้แหละ อ่า เผ็ด อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ นะ ปิดกระติบแล้ว แต่อร่อยจริงนะ เนี่ย อร่อยพี่มอน ถ้ามาเร็วกว่านี้นะ ห่อนี้ไม่ได้กินหรอก แล้วคงได้กินเยอะกว่านี้ จิ้มหน่อย อย่าลืมนะจ๊ะ กดแชร์ กด ติดตามนิดหน่อยด้วยนะ อุ้ย อ้าว <coughs> กดถูกใจให้ด้วยนะ แล้วก็คลิปหน้านะคะนิดหน่อยจะกินอะไร หรือว่าจะพาไปกินที่ไหน พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ติดตามรอดูกันนะคะ วันนี้ นิดหน่อยนะคะ ก็มาแนะนำ อาหารนะคะว่า วันนี้กินอะไร เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากกินตามนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูนะ อาหารพวกนี้ อาจจะเป็นมื้อ หน้าของทุกๆคนก็ได้ค่ะ วันนี้นิดหน่อย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย